สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 รายงานโดยนายณัฐวุฒิ นุเคราะห์กัน นักวิชาการแรงงาน ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 กันยายน 2567 สรพ.6 ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 12 เรื่อง 30 ราย เป็นเงินจำนวน 6,517,077 บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน 5 ราย เป็นเงินจำนวน 110,321 บาท ดำเนินการออกคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานตามมาตรา 124 จำนวน 4 คำสั่ง เป็นเงินจำนวน 69,800 บาท ในวันพุธที่ 11 กันยายน 2567 นางสาววัชรีเสมคำ ผู้อำนวยการสรพ.6 มอบหมายให้นายสรายุทธลีลาปิยวัฒน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจกรรมสรรหา และคัดเลือกสตรีทำงานดีเด่นประจำปี 2568 ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Cloud Meeting เพื่อเตรียมความพร้อมให้เจ้าหน้าที่มีความรู้ความเข้าใจ สามารถดำเนินการสรรหาและคัดเลือกสตรีทำงานดีเด่น เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และตามระยะเวลาที่กำหนด สรพ.6 สร้างการรับรู้จำนวน 7 เรื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไลน์ Facebook และเว็บไซต์สรพ.6 สรพ.6 สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทาง กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน